สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AellyLandy วันนี้เราจะมาเปิดกันในหัวข้อที่ว่าอายุ 26 ปี ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย ขอวีซ่านักเรียนผ่านได้ยังไงนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินนะคะทุกคน ทุกคนต้องมีเงินในการมา แต่ถ้าไม่มีเงินทำยังไง ก็กู้ได้กู้นะคะ ก็จะบอกแค่นี้ เพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะมันต้องมีเงินนะ สิ่งแรกอะที่ทุกคนจะต้องทำเลยอะสิ่งสำคัญเลยอะคือ เราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราอะจะมาหรือเราจะแค่อยากจะไปจังเลย นึกออกไหม ไม่งงใช่ไหม เพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจสักทีอะอยากจะไปอยากจะไปแต่ว่าไม่เริ่มสักทีอะเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆอะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นึกออกไหม โอเคพอเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะไปเราจะต้องทำยังไงบ้างกับคนไม่มีการไม่มีงานไม่มีทำอะไรเลยแกก็จะมาเล่า case study ของแอเองนะคะก็คือตอนที่แอตัดสินใจอะ ว่าจะมาออสเตรเลียตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเลยการเรียนยังไม่จบเลย แต่ว่าสิ่งแรกที่แอวางแผนก็คือแอจะปั้น statement ก่อนเพราะว่าแอรู้ว่ามันต้องใช้เงินใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันอะ statement อาจจะไม่ได้โชว์แล้วก็จริงแต่ว่าถ้าเขาขอมันก็ต้องมีให้เขานะ มันหมายความว่าเตรียมไว้เถอะถ้าไม่มีปั้นซะปั้นยังไงก็ไปหางานทำหรือว่าหาเงินให้มันได้เยอะๆหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีความสามารถแตกต่างกันนะของแอก็คือแอบบอกว่า ตอนนั้นที่คิดไว้ก็คือ เอาบัญชีตัวเองไปให้พี่ชายเพราะพี่ชายทำงานไงเอาไปให้พี่ชายใช้อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็อย่าไปทำนะทุกคนแต่สุดท้ายแอก็ไม่ได้ใช้บัญชีนั้นหรอก สุดท้ายอะใช้บัญชีตัวเองยื่นเพราะว่าหลังจากเราเรียนจบอะตอนนั้นแอเรียนอยู่เทอมสุดท้ายแล้วทำ thesis อยู่ก็แอเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่ม.รังสิตนะคะก็คือทำ thesis อยู่พอทำ thesis จบอะแอก็มาทำอะไรเป็นของตัวเองก็คือเป็นทำแบรนด์เสื้อผ้าอะโฆษณาแบรนด์เสื้อผ้าติงพอแอเริ่มทำแบรนด์ใช่ไหม แอก็ให้เวลาระยะเวลาในการปั้น statement ประมาณ1ปีที่จะแบบว่าทำเรื่องไปออสเก็บเงินด้วยอะไรด้วยเงี้ย ก็ทั้งหมดอะ ทำแบรนด์มาประมาณ1ปีอะแบรนด์เนี้ยคือมันทำแค่ว่าเราจะหาเงินระหว่างประทังชีวิต ให้มีเงินอะ ระหว่างรอไปออสอะแต่ดันแบบว่า มันดันปังอะแบรนด์มันดันแบบว่า ขายดีไงตอนแรกก็รายได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 30,000 ขยับมาเป็น 40,000 แล้วก็มีเดือนพีคๆก็จะแบบ 70,000 ก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าเราอ่ะมีรายได้ตรงนี้แล้วรายได้เราอ่ะสามารถเอาไปยื่นวีซ่าไปยื่น statement ได้เพราะว่าเหมือนมันก็ค่อนข้าง สูงเพราะว่า แอเลือกไปแค่6เดือนไงแอไม่ได้เลือกไปแบบเป็นปีนะเราก็ไม่ต้องโชว์เยอะไง ทีเนี้ยพอ พอผ่านมา1ปีอะ ก็เข้าสู่ขบวนการขั้นตอนการขอวีซ่าซึ่งพอมาถึงจุดเนี้ยทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะว่า กว่าจะเริ่มขอได้อะคนที่มันไม่มีอะไรเลยเรียนก็ยังไม่จบอะมันไม่ได้ง่ายอะคือมันต้องคิดแล้วมันก็ต้องวางแผนแต่ว่าไม่ใช่ว่าปล่อยไปแล้วอยู่ดีก็จะไปขอมันก็ไม่ได้อะ ก็หลังจาก ขั้นตอนขอวีซ่าอันแรกอะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนหาข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนว่าเราอะจะเลือกทางไหนเราจะไปเพื่อเก็บตังค์หรือว่าเราจะไปเพื่อขอ PR ย้ายประเทศไปเลยซึ่งอันเนี้ยไป search เลยใน Google ใน YouTube คือมีข้อมูลให้เยอะระหว่างการตัดสินใจอะพอเราตัดสินใจได้แล้วอะ เราก็เลือกเอเจนซี่นะคะซึ่งถ้าใครกำลังสงสัยว่า ระหว่างยื่นเองกับเลือกเอเจนซี่อะอันไหนดีกว่ากันแอนแนะนำเลยว่าเอเจนซี่ดีกว่าเพราะว่าเอเจนซี่เขาจะไม่เก็บเงินเรานะทุกคนเพราะเขาจะได้เงินอะจากโรงเรียนอยู่แล้วซึ่งใครไปเจอเอเจนซี่ที่เก็บตังค์หรือว่า อะไรก็ไม่รู้หรือแบบได้ชัวร์มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ใช่นะอันนั้นอะปลอมนะทุกคนเพราะว่า1เอเจนซี่เขาจะไม่เก็บตังค์เรา2คือเขาจะไม่พูดคำว่าผ่านชัวร์ๆกับเราแน่นอนเพราะว่าประวัติทุกคนไม่เหมือนกัน แล้วการที่เอเจนซี่อ่ะเราปรึกษาเขาฟรีเรานู่นนี่นั่นเขาฟรีแล้วเขามีประสบการณ์มากกว่าเราแน่นอนว่าถ้าเราอ่ะศึกษาข้อมูลมาอย่างดีแล้วยังไงเราก็ ไม่ได้มีประสบการณ์เท่าเขาหรอกนึกออกไหม หาเอเจนซี่ดีกว่านะคะถ้าใครกำลังลังเลอยู่ ก็เอเจนซี่ที่แอแนะนำอ่ะก็คือตัวแอเองแอทำของ LEC ซึ่ง LEC อ่ะที่แอทำอ่ะชื่อพี่โอซึ่งพี่โออ่ะเก่งนะมีประสบการณ์ ให้คำปรึกษาดีตอบแชทไวแล้วก็ดำเนินการไวไม่ช้าเลยนะ ขนาดเป็นช่วงโควิดอ่ะแต่ก็รอนานกว่าเพื่อนนะแต่เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเอเจนซี่แต่มันเป็นที่ทางสถานทูต แต่ทีเนี้ย พอ อ่ะ เอเจนซี่อ่ะยังไม่จบเอเจนซี่แรก LEC ใช่ไหมเอเจนซี่2ที่จะแนะนำอ่ะคือแอไม่ได้ทำแต่ว่าเป็นของ พี่ที่ทำพี่ที่ทำแล้วรู้สึกว่าที่เนี่ยดีให้คำปรึกษาดี คนที่มีเป้าหมายการจะไปขอ PR ก็คือติดต่อที่เนี่ยดีมากๆแบบว่าวางแผนระยะยาวแนะนำที่เรียนคือโอเคมากเลยแบบจากที่ฟังเขาเล่าให้ฟังอ่ะก็ลองติดต่อไปดูนะคะ Stellar แต่ว่าข้อเสีย Stellar คือคนเยอะมากแล้วตอบช้ามากอันนี้ตอบช้าจริงๆพอหลังจากเราเลือกเอเจนซี่ได้แล้วนะทุกคนต้องไม่ใช่แค่2อันนี้นะทุกคนคือต้องไปศึกษาอีกนะเยอะๆเลยไปลองทักไปคุยเยอะๆเลยเอาที่ถูกจริตเอาที่คิดว่าดีคิดว่าใช่อย่างเงี้ยพอเราเลือกเอเจนซี่ได้แล้วอะ พอเราเริ่มตกลงจะทำจริงๆอ่ะเอเจนซี่เขาก็จะให้จ่ายเงินมัดจำซึ่งของแอร์จ่ายไป 15,000 บาท ซึ่ง 15,000 บาทเนี้ยมันคือเหมือนมันเป็นค่ามัดจำเป็นค่าธรรมเนียมหรือว่าแล้วก็เป็นค่าประกันด้วยเขาก็แถมประกันให้เราด้วยก็ ประมาณนี้แล้วพอเราจ่ายเงิน15,000ไปอ่ะเอเจนต์เขาก็จะส่ง list โรงเรียนให้เราดู ซึ่งโรงเรียนที่แอร์มาเรียนก็คือ Greenwich English College ที่เมลเบิร์นก็คือค่าเทอมอ่ะมันจะอยู่ที่ 100,000 ถึง 160,000 บาท ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราเรียนด้วย มันจะมีคอร์ส 6 เดือนกับคอร์ส 1 ปี ก็ การเลือกระยะเวลาคอร์สมีผลนะ เพราะว่า 1 ปีก็ต้องใช้เงินเยอะ โชว์เงินเยอะ จ่ายค่าเทอมเยอะ ซึ่งของแอร์ก็เอาแค่ 6 เดือนใช่ไหม 6 เดือนก็ค่าเทอมอ่ะแอร์จ่ายไป 150,000 กว่าบาท ประมาณ 40,000 50,000 ประมาณเนี้ย พอเราจ่ายเงินไปเสร็จใช่ไหมทุกคนก็จะเป็นเรื่องของการยื่นขอวีซ่า ซึ่ง จ่ายเงินโรงเรียนไปโรงเรียนก็จะให้ใบ COE มาเป็นเหมือนใบตอบรับอะเราก็เอาเนี้ยไปขอวีซ่า ซึ่งแอจะไม่ได้พูดถึงเอกสารที่จะต้องเตรียมนะ เพราะว่า คือเอเจนต์เขาก็จะ list มาพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบ จบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือ มันก็แค่ไปถ่ายเอกสารแล้วก็ส่งไป แต่ที่แอจะพูดอะในขั้นตอนการขอวีซ่าคือแอจะพูดเหตุผลหลักๆ2ข้อที่จะทำให้วีซ่าเราผ่านหรือไม่ผ่านในประสบการณ์แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวจากที่ศึกษามานะ ก็คืออย่างแรกเลยอะเงินที่เราโชว์อะต้องถึง ยังไงมันก็ต้องถึงนะ เงินโชว์ในที่เนี้ยมันความหมายของมันอะคือเงินที่เราจะเอาไปใช้ตอนที่เราอยู่ที่นั่น หมายความว่าถ้าเราเรียน6เดือนอะ ให้ตีไปง่ายๆ คือเราต้องมีเงินประมาณ 60,000 บาทไทย ถ้า rate เงินตอนนี้นะ6บาทไทยต่อเดือน 60,000 บาทไทยต่อเดือน แล้วก็คูณไป 6 เดือน ของแอร์โชว์ไป 350,000 ซึ่ง 350,000 มันเป็น 350,000 ที่แอร์โชว์ statement ไปด้วยเลย เพราะว่าอาชีพแอร์อย่างที่บอกแอร์เป็นค้าขายใช่ไหมมันไม่ใช่งานประจำความน่าเชื่อถือน้ำหนักมันก็น้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยพี่เอเจนต์อ่ะเขาก็แนะนำเขาก็เรียกไปเลยว่าต้องโชว์ statement อะไรเงี้ยเพื่อความชัวร์ ซึ่งเอาจริงๆนะ 350,000 นั้นอ่ะ ส่วนมากไม่มีกันหรอกคือถ้ามีเงินอ่ะมันไม่มีปัญหาไงแต่ถ้าเกิดมันไม่มีเงินอ่ะ ก็ เงินโชว์อ่ะทุกคน ไม่พูดเยอะนะเงินโชว์ใช่ไหม ส่วนเรื่องข้อที่2เงินอ่ะต้องถึงข้อแรกใช่ไหมส่วนเรื่องข้อที่2อ่ะก็คือ เหตุผลที่เราจะไปเรียน อันนี้สำคัญมากๆที่เขียน GPE ป่ะ GPE อะไรสักอย่างเป็นเหตุผลอะก็คือ หัวใจหลักสำคัญของมันอะคือมันต้อง make sense เลยมันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเอามาจากเรื่องจริง ไม่ใช่แบบปั้นน้ำเป็นตัว เอาเรื่องจริงเราอะมาเรียบเรียงมาพูดมาอะไรอย่างแออะเคสแอตัวอย่างแอทำแบรนด์แอบอกว่าเออฉันทำแบรนด์มา1 ปีฉันมีหลักฐานว่าทำจริงแล้วเราก็ทำจริงๆใช่ไหมเออ ฉันน่ะอยากจะแบบว่าทำให้แบรนด์ฉัน worldwide ตีตลาดไปทั่วโลกฉันเลยอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ บวกกับฉันน่ะเคยไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นมาด้วย อันนี้ก็เรื่องจริง ฉันไม่เคยฝึกงานที่ญี่ปุ่น แล้วฉันรู้สึกว่าภาษาอังกฤษสำคัญในต่อการสื่อสารมากๆ ฉันเลยอยากไปเรียนภาษาอังกฤษ แล้วเราก็มีใบ certificate จากบริษัทที่ญี่ปุ่น เพราะเราเคยไปทำจริงๆเงี้ยเราก็แนบไปเงี้ยมันก็อาจดูฟังมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ ซึ่งถามว่าตอนไปญี่ปุ่นอะเอาจริงๆอะพูดแต่ภาษาญี่ปุ่น ก็ไม่เป็นไร เออ แต่ว่านึกออกปะว่ามัน อันนี้พี่ที่เอเจนต์เขาก็แนะนำมาไงว่าเออมัน make sense ที่สำคัญเลยคือมันต้อง make sense เว้ยแต่ว่าจะบอกว่าเรื่องอายุอะบางคนกังวลหรือว่าอะไรอะอายุไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของเราอะไม่เกี่ยวนะทุกคนว่าเราเป็นเด็กเกเรหรือว่านู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าแออะเพิ่งจะเรียนจบตอนอายุ26เรียนปี4แล้วก็ซิ่วไปเรียนปี2รอบอย่างเงี้ย คือ ประวัติไม่เกี่ยว แต่โปรไฟล์เกี่ยว ต่างกันนะนึกออกไหมเออแยกแยะโปรไฟล์เราเกี่ยว แต่ประวัติเราอ่ะไม่เกี่ยวว่าเราไม่ดีไงคือปัจจุบันเราทำอะไรโปรไฟล์เราเป็นยังไงอันนั้นอ่ะก็คือมีผลแล้วเหตุผลที่เราจะไปอ่ะที่มันต้อง make sense แค่นั้นก็พอ จบขั้นตอนนะพอเราทำทุกอย่างตรงนี้เคลียร์เรายื่นส่งผลไปอ่ะสิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือ เขาจะเรียกเราไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพก็คือไปตรวจที่โรงพยาบาลตรวจปัสสาวะตรวจหาสารเสพติดต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็สแกนลายนิ้วมือที่สถานทูตซึ่งสองอย่างเนี้ยทำวันเดียวกัน หมายความว่า วันเนี้ยมันจะมีไอ้นี่ ค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 บาท ก็คือตรวจสุขภาพ 4,000 กว่าบาท แล้วก็ตรวจ สแกนลายนิ้วมืออะประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งพอหลังจากเราตรวจเสร็จอะเราก็ส่งผลไปให้พี่เอเจนต์พี่เอเจนต์ก็จะดำเนินการต่อให้เราใช่ไหม พอหลังจากนั้นอะมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็คือแค่รอวีซ่าออก แค่นี้จบ part แรก ใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ 175,000 บาทของแอนะ เออ ซึ่งอย่างต้นคลิปแอบอกไว้ว่า 300,000ใช่ไหม ก็คือหลังจากวีซ่าออกอ่ะ มันก็จะเป็นหลังจากนั้นอีกประมาณแสนกว่าบาท เป็นพวกค่าเครื่องค่าที่พัก แล้วก็ pocket money นะคะ อ่ะ แนะนำ พอหลังจากสมมุติว่าวีซ่าเราออกแล้วใช่ไหมเออเราก็ต้องค่าเครื่องมันก็จะอยู่ที่10,000ถึง20,000 บาท แล้วแต่กำลัง ถ้าเรามีน้อยเราก็10,000 บาทไม่แย่เลยนะก็ไปดูรีวิวคลิปเก่าแอร์ได้ว่าแอร์ก็รีวิวสกูตแลนด์ค่าเครื่องแอร์มัน10,065 บาทเอง ที่ส่งมา ส่วนอันที่สองที่พักที่พักอะให้เตรียมไปขั้นต่ำอะ20,000 บาทนะทุกคน ขั้นต่ำเลยให้เตรียมไป20,000 บาท ก็เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็น3,000 ถึง 40,000 บาทใช่ไหมแล้วก็อันสุดท้ายคือเป็น pocket money pocket money ก็คือเตรียมไป3,000 ถึง 50,000 บาท แนะนำว่าให้เตรียมไปสัก50,000 บาท เพราะว่าเราไปถึงอะมันต่างที่ต่างถิ่นแล้วมันแบบไม่ใช่ว่าเราจะไปรีบรีบรีบหางานอะคือเราก็ต้องขอเลข TFN ขอเลขเสียภาษีไม่งั้นถ้าเราไปเริ่มทำงานเราก็ต้องแบบไปรับเงินสดซึ่งผิดกฎหมายนะทุกคนแล้วเราก็เสี่ยงที่จะโดนหลอกใช้โดนหลอกทำงานแบบ ไม่โอเค คือให้เตรียมเงินมาให้มันพออย่าแบบ การเราที่มาที่เนี่ยเออเรามาตายดาบหน้าก็จริงแต่ว่าอย่าให้มันต้องขนาดนั้น เออเตรียมมาก่อนเดือนแรกอะยังไงเดี๋ยวมันก็ลงตัวเองคือแอ้มาแค่2 อาทิตย์แอ้เริ่มทำงานได้แล้วเนี่ยเพราะว่าเลขอะไรต่างๆ มันก็ได้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้แอ้จะไปขับ Uber ซึ่ง Uber มันก็สมัครมันก็ใช้เวลาประมาณเนี่ย2 อาทิตย์ ถ้าใครแบบว่าตัดสินใจได้แล้ว หรือว่าตั้งใจที่จะมาก็ขอให้วีซ่าผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็บอกแอ้ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวแอ้จะมาตอบหรือว่าใครอยาก ให้ทำคลิปอะไรหรือว่าให้ไปที่ไหนในเมลเบิร์นหรือว่าอะไรเงี้ยก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอจะมาอ่านทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากติดตามไม่อยากพลาด EP ใหม่ๆก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย พบกันใหม่ ค่ะ บ๊ายบาย
Yeah, that's it. I was saying him the other week when I come to your joint.
Thank you guys so much. I really hope you enjoyed that. That was a very impromptu set by me.